เรื่องลับวิญญาณหลอน เรื่องเล่าเกาะผีสิงที่ชลบุรี เกาะขามน้อยหรือเกาะผี ถือเป็นหนึ่งใน8เกาะบริวารที่ตั้งอยู่ในอำเภอศรีชังจังหวัดชลบุรี สภาพเกาะปัจจุบันไม่มีคนอาศัยอยู่แล้ว ไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปา เคยมีข้อสังเกตข้อสงสัยว่าทำไมไม่มีใครคิดว่าจะมาปลูกบ้านพักหรือว่าทำบังกะโลต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะแห่งนี้เหมือนเช่นเกาะอื่นๆในละแวกนั้น สาเหตุที่เป็นเกาะร้างเนี่ยเกิดจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน รวมถึงชาวเลที่ทำมาหากินตรงบริเวณนั้น ต่างเชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะน่ะเป็นที่อาถรรพ์ จากประวัติเดิมที่เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเคยมีทหารอเมริกันได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่ รวมถึงยึดเอาเกาะตะพงซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้มาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่ เหตุเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้มีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆ จึงเหมาะแก่การนำเรือขนาดใหญ่นั้นเข้ามา ซ้ำร้ายในช่วงเวลานั้นที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนัก ทหารอเมริกันจำนวนมากนะติดไข้ป่า มีบางคนที่เสียชีวิตจึงต้องถูกนำมาฝังณเกาะขามน้อยแห่งนี้ ประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะนี้ก็เคยมีชาวบ้านที่อยู่บริเวณเกาะข้างเคียงอย่างเกาะขามใหญ่และเกาะสีชัง ที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่างก็นำศพผู้เสียชีวิตมาฝังที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเช่นกัน ช่วงเวลานั้นเกาะขามน้อยจึงกลายเป็นสุสานฝังศพ และเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้ายไปโดยปริยาย บางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานมาสร้างหลุมฝังให้ ซึ่งส่วนมากเป็นศพของคนจีน ที่โดยประเพณีการฝังอยู่แล้ว ก็เอาศพมาฝังบนเกาะแห่งนี้พร้อมๆกับการทำพิธีฮวงซุยไปด้วยก็มี แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันครับ ที่ญาติผู้ตายบางรายเนี่ยเอาศพใส่โลงแล้วมาทิ้งไว้ที่ชายหาดโดยที่ไม่สนใจใยดีและไม่คิดจะเอาไปขุดหลุมฝังให้เป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้สาเหตุคงเกรงว่าจะติดไข้ป่าด้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจทราบได้ คำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่มาก บางคนถึงขนาดเรียกที่นี่กันว่าเกาะผีเลยด้วยซ้ำไป เพราะมีผู้คนเคยล่องเรือผ่านมาตอนดึกๆแล้วก็พบเจอกับอะไรแปลกๆมากมาย ใครน่ะแล่นเรือผ่านไปมาในยามค่ำคืน มักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำ บ้างก็เคยเห็นคนว่ายน้ำหรือเล่นน้ำเป็นกลุ่มใหญ่อยู่หน้าเกาะในระหว่างเกาะขามน้อยกับขามใหญ่ บ้างก็ว่าได้ยินเสียงหวีดร้องดังออกมาจากเกาะนี้ ทั้งที่ทุกคนต่างทราบกันดีว่าเกาะนี้น่ะมันร้างไม่มีใครอยู่ ชาวประมงบางรายที่เคยหาปลาในช่วงดึกๆที่แวะมาจอดเรือพักมักเล่าว่า เห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายคน ผิดแต่ว่าตัวน่ะสูงใหญ่เหมือนกับเปรต เดินโบกมือโยกเยกไปมาอยู่บนเกาะ บางรายนั้นโดนหลอกหนักหนาสาหัสขณะที่ว่าขณะล่องเรือหาปลาอยู่ก็เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างนะคล้ายๆกับเรือมุ่งตรงมาจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็ว แต่พอเอาไฟฉายส่องกลับต้องแทบช็อกเพราะแทนที่จะเป็นเรือชาวบ้านแต่มันกลับเป็นโลงศพเปล่าๆที่ล่องลอยเข้ามาราวกับว่ามีคนดึง พูดง่ายๆก็คือถ้าหากใครจะวิ่งเรือผ่านเกาะที่ว่านี้ก็ต้องคิดดูให้ดีๆหรือไม่ก็ต้องใจกล้าน่าดู เพราะว่าบนเกาะแห่งนี้เขาลือกันว่าผีมันดุจริงๆส่วนหนึ่งก็คงมาเป็นเพราะจากเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่เป็นวิญญาณที่น่าสงสาร เนื่องจากว่าส่วนมากเป็นผู้ที่ตายก่อนวัยอันควรเพราะเป็นโรคภัย รวมไปถึงบนเกาะนี้ก็แทบจะไม่มีใครขึ้นไปทำบุญหรือนิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลให้เลย เกาะ จึงเต็มไปด้วยสัมภเวสีผีไร้ญาติ ที่เวียนว่ายอยู่ตรงนั้น ต้องเฝ้ารออีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะได้ไปผุดไปเกิด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะผีแห่งนี้ ถ้าใครสนใจอยากจะลองไปเที่ยวชมก็สามารถทำได้ จะจ้างชาวประมงหรือคนหาปลาให้พาไปก็ย่อมได้ แต่เน้นว่าต้องเป็นช่วงกลางวันนะครับเพราะหากว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วคิดว่าคงไม่มีใครกล้า ไปแน่นอน และนั่น ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ